น้ำมะกรูดตัวนี้ที่แม่ๆในเพจดื่ม เป็นตัวที่เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซีสด ไบโอฟลาโวนอยด์และสารโคเวอร์ซิทีน แบบช็อตแบบนี้จะคั้นให้สดตามออเดอร์นะคะ นี่ภายใต้กระบวนการผลิตนะคะที่สดสะอาดนะคะ ปลอดเชื้อผ่านการตรวจเชื้อจากกรมวิทย์ แล้วก็ไม่สัมผัสกับแสงแดด แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์บีบคั้นนะคะ เป็นโรงงานระบบปิด นะคะ ที่ยังคงคุณค่าเอาไว้ซึ่งไบโอฟลาโวนอยด์และโคเวอร์ซิทีน แล้วก็วิตามินซีอย่างครบถ้วน บอกเลยว่าเซลล์ไข่เนี่ยนะ เราเกิดมาพร้อมกับเซลล์ไข่ 7 ล้านเซลล์ ฟังดูเหมือนไข่เยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆจากอนุมูลอิสระตามที่อายุเราเพิ่มขึ้นเนี่ยแหละค่ะ จนกระทั่งมันเหลือแค่ 700,000 ใบ และมันจะใช้ได้จริงๆอ่ะ แค่ 400 ใบเท่านั้น 400 ใบมันก็จะตกเดือนละใบ เดือนละใบ เดือนละใบ สรุปสุดท้ายคือคุณก็จะมีได้สักประมาณอายุ 40 กว่า แต่ว่าถ้า 40 กว่ามันก็ไข่ปลายกิ่งปลายก้าน แล้วก็ทุกใบที่ตกไม่ได้ใช้งานได้ทั้งหมด ถ้าเป็นไข่เสื่อมก็ไม่ปฏิสนธิ ถ้าเป็นไข่ฝ่อก็ไม่ปฏิสนธิ ถ้าเป็นไข่ไม่สมบูรณ์ก็ไม่ปฏิสนธิ ต่อให้ปฏิสนธิคุณก็แท้ง เพราะฉะนั้นการที่เรากินสารต้านอนุมูลอิสระที่มีมากในมะกรูดสดเนี่ยเป็นตัวเพิ่ม protect เซลล์ไข่ ครูก้อยก็เลยแนะนำให้แม่ๆกินเพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระโคเวอร์ซิทีน เช้าช็อตเย็นช็อต เพื่อทำให้ไข่สวย ถ้าไข่เราสวย มันก็มีโอกาสที่จะเลี้ยงตัวอ่อนไปถึงบลาสโตซิสได้อย่างเท่าตัวนี่งานวิจัยบอกมา มันจะได้ในแง่ของการบำรุงเลือดด้วยนะคะ เพราะเวลาเรากินแล้วเราจะรู้สึกว่าเลือดสูบฉีด บำรุงเลือดแล้วก็ปรับประจำเดือนให้เป็นปกติ แล้วก็มันมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าแม่มีลูกยากแม่กินสูตร 100% คั้นสด ถ้าแม่เป็นผู้หญิงทั่วไปเตรียมพร้อมตั้งครรภ์แม่กิน 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงได้ เก็ตไหมคะครูก้อยเราจะรู้ยังไงว่าเรามีลูกยากตั้งใจฟังค่ะ ถ้าคุณปล่อยธรรมชาติ มีเพศสัมพันธ์กัน 3 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา 1 ปีไม่ท้อง คุณมีลูกยาก คุณต้องกินสูตรนี้ 2 ถ้าคุณอายุ 35 ปีเป็นต้นไป ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีลูกยาก แต่คุณจัดเป็นผู้หญิงไข่แก่ ไข่เสื่อม ไข่ฝ่อ คุณควรได้รับโคซิทีนแบบเต็มเหนียว คุณต้องกินสูตรนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ทำ IUI ฉีดเชื้อทำ ICSI แน่นอนคุณเป็นคนมีลูกยาก เพราะถ้าคุณมีลูกง่ายคุณคงไม่ต้องใช้วิธีการทางการแพทย์ คุณต้องกินสูตรนี้ เก็ตไหม แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงทั่วไป อายุยังไม่ถึง 35 ยังไม่ได้มีบุตรยาก ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการ คุณต้องการกินบำรุงเพื่อเตรียมพร้อมตั้งครรภ์ กินแบบสบายๆ รสชาติอร่อย บำรุงกันยาวๆ นานๆ กิน 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงได้ น้ำมะกรูดตัวนี้ 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงเข้าไปอีกประมาณ 30% กลายเป็นน้ำมะกรูดผสมน้ำผึ้งชันโรง สูตรเตรียมตั้งครรภ์ แล้วก็อายุมันคือ 1 ปีนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของสด <coughs> มันจะเก็บในตู้เย็นได้ 40 วัน ข้างนอกได้ 14 วัน แต่อันเนี้ยอยู่ได้ 1 ปีสำหรับแม่ๆบางคนที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะ แล้วก็เวลาดื่ม รสชาติจะแบบอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เติมน้ำตาลเลย เป็นอมเปรี้ยวอมหวานจากน้ำผึ้งชันโรงซึ่งเป็น low GI ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด ผู้ชายก็ให้ดื่มได้นะคะ ของผู้ชายให้ดื่มสูตรนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาคง ไม่ไหวสูตรนี้นะคะให้ผู้ชายดื่มได้เพราะว่าวิตามินซีพวกไบโอฟลาโวนอยด์พวกนี้ก็มีผลในการทำให้สเปิร์มแข็งแรงนะครูก้อยขอจัดการของครูก้อยให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สูตรผู้มีบุตรยาก